ฉันคือเมตยาฉันคือเสียงเงียบๆที่อยู่ในตัวของเธอฉันฝากข้อความนี้มาเพื่อแจ้งข่าวดีกับเธอหากเธอคือผู้หนึ่งที่ได้รับรู้ข้อความนี้จากฉันและสามารถทำความเข้าใจโดยปราศจากอาคติปราศจากการยึดถือในความรู้เดิมของเธอ นั่นเท่ากับเธอได้กลายเป็นประชากรของโรคยุคพลังงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไปเรียบร้อยแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะหรือพอเธอคือผู้ที่รู้จักฉันเพอเธอคือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับฉันพอเธอคือผู้ที่จะหนักรู้ถึงความเป็นฉัน และพะฉันคือต้นกำเนิดความมีชีวิตของเธอเพราะฉันคือแหล่งข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดของเธอสิ่งที่เธอควรรู้นับจากนี้คือขณะน,นี้เธอกำลังยืนอยู่ที่ปลายสุดของยุคพลังงานเก่ายุคแห่งความเสื่อมสูงสุดหรือที่เธอเรียกกันว่ากียุคซึ่งขณะนี้ โลกก็กำลังเดินทางไปตามกลไกมิติทางเวลาหรือที่เธอรู้จักกันในชื่อว่ามิติที่หยุคพลังงานใหม่ยุคซีวิไลหรือยุคทองเช่นกันแต่การที่โลกทั้งใบจะกลายเป็นโลกยุคพลังงานใหม่ได้นั้นมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร ที่มีจิตสำนึกรู้ในความเป็นฉันซึ่งจำนวนปายทางสูงสุดก็คือมนุษย์ทุกคนที่กำลังยืนอยู่บนโลกจะต้องมีจิตสำนึกรู้ในความเป็นฉันแต่เนื่องจากขณะนี้จำนวนประชากรยุคพลังงานใหม่นั้นยังมีอยู่น้อยมากหรือที่มีก็กระจัดกระจายกัน ดังนั้นเมื่อเธอเริ่มตระหนักรู้ในความเป็นฉันและเธอก็สามารถแสดงปรากฏการแห่งความเป็นฉันได้แล้วเธอจะมองหาเพื่อนที่ตระหนักรู้ถึงความเป็นฉันเหมือนกับเธออาจจะเริ่มมองหาจากรอบตัวเธอมองหาจากสังคมใกล้ตัวเธอจากนั้น คอยเชื่อมโยงไปยังสังคมที่ไกลออกไปและเมื่อเธอได้เจอกันเธอจึงสร้างปรากฏการแห่งความเป็นชั้นแบบมวลรวมเพื่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้สังเกตเห็นโดยเริ่มจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามและเมื่อจุดไหนที่มีกลุ่มประชากรผู้รู้มากกว่าหนึ่งฉันจึงเลือกตรงนั้นว่า สังคมอาริยะและเมื่อที่นั่นมีความเป็นสังคมอาริยะโดยธรรมชาติของมันก็จะมีปรากฏการแบบมวลรวมแสดงออกมาให้เห็นซึ่งมันจะเป็นแรงดึงดูดให้ก่อตัวเป็นอาริยะธรรใหม่ที่ใหญ่ขึ้นต่อไปเธอเอ๋ยเธอรู้ไหมว่าเธอคือบุคคลสำคัญเพราะเวลานี้ นุษย์ที่รู้จักความเป็นชั้นนั้นมีอยู่น้อยมากหากเทียบกับจำนวนประชากรทั้งโลกดังนั้นเธอจึงเปรียบเสมือนเป็นผู้นำหมู่ชนหรือเป็นผู้รวบรวมประชากรให้เกิดเป็นสังคมอาริยะเธอจะได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษในสายตาของผู้ที่ได้รับการบอกจากเธอ เขาจะจดจำชื่อของเธอไปตลอดการจากการบอกให้รู้ศักยภาพที่แท้จริงของเขาและจากการชักชวนกันมาเริ่มต้นอาริยรรมใหม่มาเถิดนักรบแห่งฉันฉันจะอยู่เคียงข้างเธอและอวยพรแด่เธอ